วันนี้เสี่ยชัชสายเปย์นะครับ ไลฟ์สดนะครับก็ เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์ อันนี้ก็คือไม่มีอะไรมากนะก็แค่มาสนุกนะครับ นะครับ แฟนคลับ FC นี่ครับ อันนี้รุ่นนี้ไม่หลอกนะ <laughs> นี่รุ่นนี้ไม่หลอกนะครับ รุ่นกำลังแบบดูดูคนนั้นฟันยังน้ำนมยังไม่ขึ้นนะอันนี้นะครับก็นะหันมาหน่อยทีนั่นนะโอ้โหเนี่ยติดคุกแน่นอนเลยครับ <laughs> วันนี้ นะครับก็จริงๆแล้วก็ ปีใหม่นะครับก็ คือ อาจเราก็จัดจัดตั้งแต่วันนี้ก็เสี่ยชัชก็ ส่งหน่อกล้วยก็ได้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับก็มา อันที่จริงก็มาสนุกสนานกันก็เพื่อกิน เล็กๆน้อยๆก็ นะครับก็ในด้าน โควิดก็ไม่ต้องกลัวนะครับอันนี้ก็คืออสมทั้งหมดนะครับอสมทั้งหมด แล้วก็เราก็ตรวจเช็คดูหมดแล้วนะครับก็ อาจจะลอง เพลงได้นะครับอสม นะครับก็อ้าวฟังเพลงนะครับฟังเพลงนะครับอาจจะเป็นตู้เล็กๆนะไม่ใช่ใหญ่โตอะไรนะครับก็เราร้องเล่นกันนะครับร้องเล่นอ่ะโอเคนะครับ อ่าร้องเพลงต่อเลยครับก็เข้ามากดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับวันนี้ อ่าเดี๋ยวร้องเพลงเต้นให้ฟังให้เอาเต้นให้ดู อ่าทำบุญร่วมชาตินะครับ
ใช่ เสี่ยชัชสายเปย์ครับวันนี้
ชาติก่อนเราเพียงคู่เคียงเก็บดอกไม้รวมตนแต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่มาตรวมขัน ชาตินี้เราสองเราสองต้องโศกสัน รักกันชอบกันไม่ได้กันบุญเรานั้นไม่มี ที่จะทำบุญ ต่อทุนไว้ตามน้องชาติหน้า ชาตินี้พี่จะลา ก่อนนะน้องจ๋าคนดี อ่อนระน้องจ๋าน้องจ๋าจงได้ปานี ขอหอมสักทีคนดีก่อนที่พี่จะจากไป พี่จากน้องไปน้องเอ๋ยอย่าได้กังวล พี่จะอุทิศตน โกนหัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พังไป บุญมีพบกันชาติใหม่อย่าได้อย่าได้อาวรณ์ พี่บวชเป็นพระจะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากไม่นงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้ บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอรางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ
ใช่ สายหน่อยสายหน่อย
ครับ อันที่จริงก็นะครับเราเล่นกันในป่านะครับ <laughs> อ๋อหลีกเลี่ยงโควิดนะ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากแม่นงเยา ใส่ข้าวพี่ก็จะให้พร ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบางอ่อน ขอรางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ ครับ ก็อ่านคอมเมนต์ให้ด้วยนะกำนันอันนี้กำนันถ่ายให้เองนะครับให้เกียรตินะเสี่ยชัดนะครับเป็นกำนันมาเองนะครับนี่ก็ไม่มีใครแล้วผู้เออผู้ช่วยกำนัน
ผู้ช่วยผู้ช่วยกำนัน สารวัตร
<laughs> เราเออก็ให้เกียรติเป็นกำนันเลยนะนี่ก็เออ
อ๋อ
จริงๆแล้วเป็นผู้ช่วยกำนันนะก็นะครับที่แถวบ้านนะครับกำแพงเพชรนะครับกำแพงเพชร ก็จริงๆแล้วก็ เป็นคนสนุกล่าเริงอย่างนี้เองนะครับ ก็เป็นเป็นคนอย่างนี้ถ้าใครที่มาดีตอบเอาฟังต่อเลยครับอ่า
ต่อเลยต่อเลย เดี๋ยวค่อยเพลงท่าน เพลงอะไรครับ
อ่าฮักกันบ่ได้นะครับ
อ๋อ
โอ้ยดนตรีเงียบจัง สะดุดไรป่ะดนตรี เรื่องอย่างนี้เอง
มันเป็นรุ่นใหม่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลย
เดี๋ยวเอาเพลง
เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่ดนตรีมันสะดุด เอาใหม่เลยเออเอาแล้วต่อเลย ฮักกัน บ่ได้ดอก เอาใหม่เลยอ่า
ของวงกันไถเนี่ย
ฮะ
อันเนี้ยของวงกันไถ
ใช่ ไอ้รู้แล้วมันลูกเสียเองอ่ะ เขาก็หลังสอนให้ฟัง
ลูกเสียเฮงก็จะเอาใช่ไหม
เออเราก็จะเอาอ่ะ
<laughs>
เออ เธอโอ้ไม่ทันเลย ฉันเป็นคนจนเธอนอนข้างเตียแต่ฉันต้องนอนข้างเตาเธอมีเชื้อเจ้าแต่ฉันนั้นเป็นเชื้อโจรเธอเป็นคนงามเกินความใฝ่ฝันกูเคียงกับฉันที่เป็นเด่นคน โอ้ หัก หัก หักกันบ่ได้ดอก นั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูน ให้คุณดี ยังนี้กับฟ้ายังหงกับกาไม่เคียงคู่บุญ โอ้ หัก หัก หักกันบ่ได้ดอก โอ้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 เธอเป็นคนสวยแต่ฉันนั้นเป็นคนโสมเธอขาวหน้าดมแต่ฉันนั้นคนหน้าดำเธอมีเงินทองเที่ยวจองที่มีราคาเธอชอบซื้อนาแต่ฉันชอบโรงจำนำเธอเป็นคนดีฉันเป็นคนเลวแต่กับคนเลวไม่มีงานทำโอ้ หัก หัก หักกันบ่ได้ดอก เธอนั่งรถยนต์แต่ฉันต้องนั่งรถเมล์เธอนอนบนเปลแต่ฉันต้องนอนพื้นปูนเธอเป็นชาวกรุงที่งามติดตึงดวงตาฉันเป็นชาวนาหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเธอใกล้กว่าฉันดังดินกับฟ้าดังหงกับกา ไม่เคียงคู่บุญ โอ้ หัก หัก หักกันบ่ได้ดอก โอ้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  คน ไม่ทันเลยมันมันทำไมรีบไปไหนเนี่ย โอ้โหไอเราก็ค่อยๆรีบจังเลยเพลง เธอเป็นคนดี
ใช่
คนเลว คนเลว
รุ่นนี้ไม่
ไม่มีงานทำ
ไม่เน้นร้องนะครับเน้นเต้น
อายเขาเนี่ยมันอายเขาเนี่ย เออ ร้องเอาเต้นอย่างเขา
เน้นเต้นครับเน้นเต้นเสี่ยชัดเน้นเต้นครับ
โชว์โชว์สเต็ปหนึ่ง จะขนาดไปเอาหน่อกล้วยมาแล้วเนี่ย ครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ